เอาละครับก็กราบสวัสดีกันด้วย <coughs> โควิด เอาใหม่เอาใหม่อ่ะเอาละครับก็กราบสวัสดีกันด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับช่อง BMT TV นะครับอ่ะวันนี้อยู่กับเพื่อนผมนะครับ แต่เขาไม่มีช่องนะครับ เพื่อนผมนะครับ วันนี้เราจะมาหาตัวใหม่ทั้งสองตัวกันครับ ซึ่งมันอยู่ไหน ผมหาก่อนนะ หาไม่เจอครับทุกคนอ่ะงั้นเป็นว่าตามผมมาเลยแล้วกัน เฮ้ยอังเป้าตามมาเลย แล้วก็มาตรงเขาตรงนี้นะครับ เดี๋ยวตรงนี้ ตรงนี้ก็จะเป็นบ่อช็อกโกแลตไม่ใช่ครับ เข้าไปตรงนี้นะครับ แล้วก็พิมพ์ว่า defection นะครับ เดี๋ยวผมขึ้นคำให้ดู เล่น speed กันพิมพ์ ตัดผมตัดเลยแล้วกัน โอเคนะครับ ก็พิมพ์ตามนี้เลยครับ อ่ะ D I F F สองตัวนะครับ I แล้วก็ผมดูนะ C U L I T นะครับ กด Enter ตรงนี้เลย ผมไม่รู้นะว่าผมจะอยู่เซิร์ฟเดียวกันกับเพื่อนผมหรือเปล่า โอเค อยู่เซิร์ฟเดียวกันนะครับ เพื่อนผมอยู่ไหนวะเนี่ย เพื่อนผมอยู่ไหนอ่ะ เพื่อน อังเปาอยู่ไหน เก็บก่อนเลยก็ได้ โอ้ยโอ้ย ตรงนี้ก็ นี่ ตรงนี้ครับ ผมมาผิดนะครับ ว้าว ว้าว ผมกำลังไปสู่สวงสวรรค์ โอเค นี่ไงครับ marker สวรรค์ครับ อ่ะ แล้วก็กลับไปที่จุด spawn ตรงนี้เลยนะครับ กลับกดตรงนี้ได้ โอเค แล้วก็เราปากัวไปเลย ชึบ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 เอ้ยเสียเสียเสียอุ้ยเสียอุ้ยเสียสมิสลูไม่ใช่ ตอนนี้ค่อนข้างที่จะผ่านยากนะครับ เตรียมใจก่อนเตรียมใจก่อน อ้าวโดนอะไรอ่ะอ้าว โอเคนะครับก็ ถ้าใครมาตรงนี้ได้ก็ถือว่าเก่งมากเลยนะครับอ่ะมาตรงนี้อ่ะชึบ ใช้ shift lock แล้วแบบนี้แล้วก็ปลด shift lock แล้วก็แบบนี้นะครับ กระโดดด้วยชึบ กระโดด เซียน obby แล้วผมไปฝึกมาละ เออ ชึบชึบชึบนี่ กระโดด กระโดดไปเลย ตกแล้ว ชึบ ชึบ ชึบไม่ขนามือหรอกเอ้ยขนามือขนามือ เอ้ยสไลด์เลย ชึบ เยี่ยม ตรงนี้มาทางนี้ ทางนี้ทางนี้ทางนี้ ทางนี้แล้วก็ทางไหนวะ อ๋อผิดขอโทษครับ อ้าวแล้วมืดแล้วมองไม่เห็นอะไรแล้วอ้าว ทางกอกอยู่ไหน แล้ว ปึ๊บ ทางนี้ทางนี้ ทางนี้ทางนี้ เอ้ยผิดทางทางนี้ ก็ข้างที่จะจำไม่ค่อยได้ทางนี้นี่ไงทางนี้ ชึบ ตรงนี้ แล้วก็ตรงไป เดี๋ยวตรงนี้ตรงนี้ แล้วก็ผิดทางนะครับขอโทษครับ เฮ้ย จะผิดเยอะขนาดนี้ไม่ได้นะ อ๋อเนี่ยทางนี้ คนมาทางใช่ปะ <laughs> อ่ะ ว่าหาจนกว่าจะได้แล้วกันอ่ะกดปุ่มเลย ชึบ Parkour ตรงนี้ค่อนข้างที่จะยากนะครับ ชึบ เสียวเสียวเสียว เนี่ยโคตรยากเลยอะ Parkour ตรงนี้ parkour ตรงนี้ค่อนข้างที่จะยากมากๆเลยครับ อึ๊บ ชึบ นี่นะผมไปฝึกมาเนี่ย ชึบ ฝึกมา ประมาณ100 ล้านปีนะครับ เวอร์ไป ผมฝึกมาประมาณ100 ล้านปีนะ โอ้ย มันลายตาทุกคน <laughs> ว่าไหม ตรงนี้คือไง ชึบ มันมีเลเซอร์ มีเลเซอร์ก็ไม่บอกเนาะ ผมพยายามมาหลายรอบแล้วทุกคน โอ้ว้าว โอ้ทุกคนผมพยายามมาหลายรอบแล้วอ่ะทุกคน คือแบบมันมีแผ่นไอ้เนี่ยไล่ตามหลังด้วยดิแต่ถ้ามันไม่มีแผ่นไอ้เนี่ยผมรอไปตั้งนานแล้ว ไอ้แผ่นระเบิดเนี่ย ก็น่ารำคาญอ่ะ เอาเป็นว่ากระโดด กระโดดกระโดดออบบี้ให้ถึงตัวนั้นก็เลยได้นะครับ ซึ่ง ผมทำไม่ได้จริงๆต้องขออภัยด้วยนะครับเพราะว่ามันยากเกินไปสำหรับผม มันมีแผ่นไอ้นี่บังอ่ะผมก็เลยทำไม่ได้จริงๆนะครับต้องขออภัยด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ จบไปเพียงเท่านี้นะครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะครับผมบ๊ายบายบ๊ายบาย